ทวีชัยภาพยนตร์ ทวีชัยแฟมิลี่ บิ๊กทวีชัย ทวีชัยจันปลาสด ทวีชัยโปรโมชั่น เยอะนะครับ อ่ะคลิปนี้พามาชมนะครับผม ติดตามตามติดนะครับบิ๊กทวีชัย ภาพยนตร์นะครับ ติดตั้งโครงจอเรียบร้อยแล้ว ตู้ทางซ้ายทางขวาก็ลงหมดแล้ว กำลังดึงเสียงกลางขึ้นนะครับ พลังเสียงก็ลงแล้ว นี่จะพบใครก่อนนี่ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตาลินเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่
สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะมาคนเดียวบ่ครับ
มาคนเดียวงานนี้มาคนเดียว
อ้าวพี่น้องญาติพี่น้องไปไหนหมดเนาะ
เอ่อคนหนึ่งก็ไปอุดร อีกคนหนึ่งก็ อยู่บ้าน
เหมือนเดิม
<laughs> ป้าด
โตไปไหนไปไหนไอ้ปีนี้
เป็นน้ำเป็นไนเนาะเดอเดอทรายหอ โอ้ กล่องนี่เธอทำไมเลยนะ
ผมวิ่งสายใหม่
นี่
ผมจะทำแบบนั้นแหละ
อืม โอ้ นับเนาะวู้ จับบ้านแต่ช็อตเลยเนาะ <laughs> ประมาณไงบ้านโยบใบ
ใบหรือตะใบใส่เจ้าหอย
นาน สามคืน
นั่นแหละได้ยินว่านะแต่ผมยัง
โอ้โห
ยัง
ยังประกันไม่ได้
มันอาจ จะเกินนู้นอีกหรือเปล่านะผมไม่เข้าใจลองคอยทำข้อแกดูก่อน
อืม อืมอืม รอดูนะครับ ว่าจะสามคืนจริงไหม งานแรกของ ของปีใช่ไหมงานแรกของปี
งานแรก
ปีหกห้า
ใช่ใช่ใช่
งานแรกของปีหกห้านะฮะ จัดแล้วจัดแล้ว ได้สามงานแน่นอนแหละสามคืนแน่นอน
สามคืนสามคืนแน่นอน
<laughs>
แต่ไม่รู้จะเพิ่มเติมอีกยังไงยัง
แน่นอน ยังยังไม่รู้เดี๋ยวคอยดู
โอเคยังไม่บอก
จัดยาว อ่ะเดี๋ยวตกหน่อย
อ่าเชิญเชิญตามสบาย
อ่ะ เอาไฟบนจอขึ้นแล้ว อ๋อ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 กระเทยจอหนูกระเทยหนู มันก็สะดุดเก่งกลางเก่งกลางจะนับเหรอ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เหมือนกันครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม
ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเนาะ
เพิ่มเติมคือหนี้สิน
<laughs> หนี้สินหนี้สินยิ่งเพิ่มนะจริงเลยเนาะ
เดี๋ยวต่อไฟเหมือนเดิม
ต่อไป เป็นแผนก แต่แผนกคนเอง
เมื่อกี้มียูทูบเบอร์ช่องใหม่มา
ไหน
ไปแล้วมั้ง ช่องอะไรไม่รู้ เทพอะไรเทพ
อ๋อแกมาแล้วนะ
มาแต่เช้าแล้ว
อ๋อมันอืมอืม
ถามว่าเอาข้างในประตูเสรไปในประตูเสร
อ๋อมาตัวเสร ตัวเสรอยู่อะอยู่เนืมโกนเธอความสะอาดอุเตีย
เทพอะไรช่องเทพชื่อช่องอะไรนะ
เทพศิลป์
เอาเทพศิลป์ช่องใหม่
อืม ช่องไหน
ไปเมื่อกี้แหละ
พี่เทพศิลป์นะครับ มา
มาก่อนแล้วครับ
อ้าวมาเมื่อกี้นะ
ไปสักพักเลยนะ
โอ
มาตั้งแต่ตอนรถหนังมาถึงแหละ
้ นี่
ตอนลงตอนลงตู้พอดี
ลง
โอ้เสียดาย มาไม่ถึงเก
อยู่ที่นู่นนะ
หีนุ่งนุ่งสอบไรหน่อยนุ่งสอบฟังเนียหน่อย ไปเดี๋ยวไปนู่นก่อน ลืมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่ผู้ติดตามด้วยนะครับ ชาวหนังกลางแปลงนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมในช่อง Winai Sutthi นะครับผม อ๋อตั้งนานลืมสวัสดีทุกๆคน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่เนาะ อ๋อเท่าแก่ยืนชุมเลย
ผมเองวันนี้เราจะไปธุระ
<laughs> จัดกี่คืนนี่
สามคืนครับ ไม่แน่อาจจะมีคืนสี่คืนห้า
โอ้
กำลังคุยราคากันอยู่
โอ้โห สงสัยจะได้แน่นอน
กำลังเคลียร์ราคากันอยู่
<laughs> งานใหม่เออ งานแรกของปีหกห้า จัดเลย
งานแรกของปีนี้ครับสนวนสามคืนชุดแรก
ครับผม ชุดแรกที่แน่ๆได้อยู่แล้วสามคืน
สามคืนครับเจ้าภาพเมียฝรั่งทั้งหมดเลย
เมียฝรั่งเลยเป็นธรรมดาที่จอ <laughs> โอ้
มีแต่เมียฝรั่งเลย
ได้แน่นอนแหละมีมีสี่มีห้ามีหกเนี่ย ไปเรื่อยๆ จัดไป
สามสี่ห้า
ร้อนนี่
ร้อน
โอ้ไม่ร้อนล่ะ <laughs> นี่ร้อน อ่า เอาขึ้นเมื่อกี้นะครับคง เรียกว่าอะไรนั่งร้านเสียงกลางนะครับ ก็ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนใหม่เราคอยดูกันครับผมก็จะเป็น อ่า นั่งร้านครับนั่งร้านโครงเหล็กนะครับขึ้น อันนี้มันยาวเกินนะครับเวลาขนเนาะ ยาว
ไปเอาลงง่ายนี่คนอยู่ข้างบน
ได้ยินข่าวว่าจะเปลี่ยนนะครับ
มันต้องมีคนเหยียบ
ให้ดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม กำลังขึ้นไปอยู่ครับ พี่น้องทุกคนอยู่ข้างบนนะครับผม ทยอยเอาขึ้นไป เรื่อยๆ ก็อย่าลืมนะครับคืนนี้ลืมบอกสถานที่ไปก็วัดสนวนในนะครับ งานแก้บนนะฮะ ก็มีแต่ เจ้าภาพเมียฝรั่งนะครับ ผู้จัดการ ใหญ่เมื่อกี้บอกมานะครับว่ามีแต่เมียฝรั่งนะครับที่เป็นเจ้าภาพ สามสี่วันสามวันสามคืนนี้นะครับผม ก็ไม่แน่อาจจะมีอีกสี่ห้าวัน ทำงานอยู่ วันนี้รู้สึกร้อนนิดหนึ่งนะ <laughs> กระเดานะกันเนี่ยกระเดา อ๋อ ลืมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับนี่อีกท่านหนึ่งครับผม
ครับร้าน
ก็ชมบรรยากาศนะครับผมชมบรรยากาศ กันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกับช่อง Winai Sutthi นะครับ ก็จัดไปนะครับคืนนี้ ก็จะใช้อยู่ที่วัดสนวนในนะฮะ ก็เป็นคิวของทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ก็เมื่อคืนเป็นคิวของหน่วยวันใหม่ภาพยนตร์ นิววันใหม่นะครับ ฉายติดต่อกันหลายคืนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ อ่ายี่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกมานะครับทุกวันกับวัดสนวนในนี่แห่งนี้นะฮะ งานแก้บนนะครับทุกจอก็เป็น ก็มาฉายในงานแก้บนนะครับ เจ้าภาพ แล้วแต่เจ้าภาพนะครับที่ จะเอาหน่วยไหนนะ มาติดต่อ ฉายได้ แล้วแต่ท่านเจ้าภาพจะเอานะครับ ก็คืนนี้ก็เป็นคิวของหน่วย บิ๊กทวีชัยนะฮะ ที่มาฉายในงานแก้บนวัดสนวนใน ก็น่าจะ ที่แน่ๆก็สามคืนแล้ว ฉายสามคืนนะครับ แล้วก็จะ แว่วๆข่าวแว่วๆมาว่าจะมีสี่ห้าคืนนะฮะ ก็คอยดูนะครับว่าจะจริงหรือเปล่า หนังมาฉายเยอะนะครับหลายหน่วยนะฮะ ที่มาฉายในวัดนี้นะครับ แก้บนแก้บนเป็น คืนแรกก็คืนแรกกับคืนที่สองเป็นของเจ้าภาพมาจาก อยู่นี่แหละครับแต่ เป็นเมียฝรั่งนะครับเมียฝรั่ง ว่าอย่างนั้นครับผม อากาศครึ้มร้อนๆนะฮะ อากาศวันนี้ ก็มาชมได้นะครับหลายคืน <laughs> ทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวเบสตัวอะไรก็เหมือนเดิมนะครับข้างละยี่สิบสี่ใบแล้วก็เสียงกลาง ข้างละแปดใบนะครับ จอสิบแปดเมตรนะฮะ ทวีชัยโปรโมชั่น อย่าลืมมาชมนะครับติดตามได้ ครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ดูเพียงคร่าวๆทีมงานก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียงกลางทางนู้นก็เหลือขึ้น นิดๆหน่อยๆนะครับ ขึ้นเสร็จก็จะรอนะครับรอเช็คเสียง ตอนเย็นเลยนะครับ สำหรับคืนนี้ ฝากช่องนะครับผมวินัย สุทธิช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับและอีกช่องหนึ่งครับทิศในสายหนังนะครับ ก็มีอีกช่องหนึ่งให้ได้ รับชมกัน ก็มีอีกช่องนะครับ สุทธิสตูดิโอนะฮะ เกี่ยวกับ รถแห่นะครับรถแห่แล้วก็เล่นเล่นดนตรีสดนะครับ เพิ่มมา อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ